สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็บอสบอยแอดมินนะครับก็จะมาอัปเดตบอสบอยคลิปนี้บอสบอยเล่นอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแถวโรบินสันโรบินสันข้างโรบินสันก็เลยจะเก็บบรรยากาศมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับมาอัปเดตเรื่องราวของบอสบอยเมื่อวานนะครับหลายคนก็ชมไปแล้วคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับแอดมินก็อัปเดตไปแล้วกับสำหรับน้องน้ำมนต์ที่ เป็นเด็กอายุ สิบเอ็ด ปีที่ได้รับโอกาสจากบอสบอยให้ขึ้นโชว์บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ บอสบอยก็ยังบอกว่ายังมีโอกาสนะครับที่จะรับเข้ามาแต่ขอให้ไปเรียนนะครับตั้งใจเรียนให้จบม สาม ก่อนแต่ในช่วงของปิดเทอมถ้าอยากจะมาหาประสบการณ์กับวงนะครับก็สามารถที่จะขึ้น แสดงได้นะครับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนบนเวทีนะครับ
ขอเสียงคนที่รวยปีนี้เนี่ยจ้า เสียงเด้อเสียงเด้อ เสียงเพลงที่ครวญปัดตามลมหวนดังมาหวานแวว เริ่มสอดใจแววมาอีกแล้วดอกไม้ของแฟนไอ้หนุ่มหน้ามนลูกคนจนขอก้มกราบแฟน ถนนเข้ามาหาแฟนไกลเหลือแสนขวากน้ำขวางทาง สู่วงการผ่านมาบางทีใจก่อน บางวันก็ท้อความฝันเห็นพอลางลาย กราบธรณีช่วยลูกทีให้เมฆเบาบาง เห็นป่าสางแสงสว่างอรุโนไทยใจกระลอยรวมพลังกันชาเก่ามันมันซาซาหวังหน้าอยากเป็นแฟนทุกยากแค้นไผนอที่สานฝันขอให้บ่อยสีใช้สิ่งที่ฝันเป็นจริงได้ เอามือถือไม้แฟนให้แรงใจและไฟส่องหน้าโทษทีที่ยังประมาเธอยิ้มราแบบยังอายเอาเสียงนี้แทนมือกราบแฟน เสียงของบอยกราบเอื้อยกราบอาย กราบป้าลุงกราบคุณอา คุณ ยานฝากคอยไว้ ห้องใจสักคน บอยบอยใจเกินร้อย ชื่อนี้นั้นฝากไว้กลางใจปวงชน บอยคนนี้เป็นสมบัติของทุกคน ขอบบุญล้นมีวันนี้ดีใจจังขอหวังตั้งเป็นพลังยิ่งใหญ่ขอเป็นทาสรับใส่พระคุณนี้ต้องใจทอนนี่เสียงบอยที่กำลังอ่อนอ่อนหรือสำนึกในจิตบอยได้มาเป็นนิด บ่แม่นมา นอปอลาย ดันเซอร์เสียง ขอบคุณครับผม อ่า
และนั่นคือบรรยากาศบางช่วงบางตอนบนเวทีในช่วงของบอสบอยนะครับหลังจากที่เต้ยลาเสร็จบอสบอยก็มีการประชุมพูดคุยกับทุกๆคนนะครับทีมงาน หมอลำใจเกินร้อยเกี่ยวกับงานต่างๆนะครับบอสบอยก็พูดถึงเกี่ยวกับการ ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกภาคส่วนแล้วก็การคง คุณภาพนะครับบอสบอยก็บอกว่าถ้าเราไม่ รักษามาตรฐานนะครับใครจะมาจ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาไปรำบวงสรวงหรือว่าไปรำถวายต่างๆบอสบอยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปให้เยอะนะครับไปด้วยความตั้งใจอะไรต่างๆเพราะว่านั่นคือการเล็งเห็นของแฟนคลับแล้วก็เจ้าภาพ นะครับแล้วก็มาเดินทางมาถึงก็ไปเล่นอยู่วัดก็ไปกราบไปไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับแล้วก็ ไปสร้าง ความคุ้นเคยนะครับ ให้กับเจ้าภาพว่าแบบนั้นนะครับถ้าไม่มีเจ้าภาพเราก็ไม่มีงานพอไม่มีงานปุ๊บทุกคนก็ต้องหนีนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่บอสบอยฝากไว้กับทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้บอสบอยก็ แจกนะครับเนื่องด้วยในวันคล้ายวันเกิดของแม่แตนนะครับบอสบอยก็เลยมีนะครับน้ำจิตน้ำใจนะครับมีรางวัลพิเศษให้กับทีมงานทุกๆคน
เป็นหน้าที่ของเฮามื้อใดมื้อใดเฮาพัดเพิ่นให้เฮาไปเฮาก็ไปมื้อมันก็บ่ได้ไปซุมื้อเฮาต้องรู้จักเสียสละเฮาสิมาเอาอย่างเดียวบ่ได้ แม่นว่าคันสิคิดว่าโอ้ยมาอยู่วงนี้จะแม่นหลายอย่างเนาะถึงได้แพเงินถึงได้ไปรำถวายแม่นหนูไปอยู่วงอื่นหนูก็ได้ไปคือกัน มันคือกันนะครับวงอื่นมันก็เฮ็ดเอาใจเจ้าภาพ จริงๆมันก็จากวงเฮานี่ล่ะแต่ก่อนก็ ไปฮอดงานปุ๊บสิเข้าไปไหว้หลวงพ่อเลย ยามมื้อเช้าไปรับเงินเองแต่เดี๋ยวนี้มันยากอันนี้คือการ take care เจ้าภาพอันนี้เฮาเฮ็ดได้ตัวไปรำถวายเพิ่นเห็นเฮาไปหลายเพิ่นเอาใจเฮาเอาใจใส่หรือตั้งใจไปนี่ เฮาก็สิได้งานอีกงานแต่ละงานนี่สำคัญมากๆเด้ รัฐบาลหรือ หน่วยงานใดก็บ่มีไผมาสามารถการันตีอนาคตเฮาได้นอกจากตัวเฮาเอง เฮาเฮ็ดดีผลงานดีแล้วบ่แล้วการ take care เจ้าภาพสมัยนี้ก็สำคัญคือกันหมอลำมันแข่งกันสูง คันเฮาบ่เฮ็ดให้มันดี เกิดว่าเจ้าภาพเขาบ่จ้างเฮาเฮาสิไปลำให้เฮาสิไปหาเงินใส่บัดแม่นบ่ คันปีนึงงานหน่อยสิมีผู้อยู่กับพ่อบ่ล่ะบ่ ก็สิมีเหตุผลว่าโอ้ยงานหน่อยก็สิไปหาหม่องงานหลายพุ่นล่ะเพราะว่าก็ต้องกินต้องใช้ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวอันนี้มันสิเป็นเหตุผลที่ตามมาฉะนั้นงานเฮาหลายตอนนี้เฮาต้องประคับประคองว่าเฮ็ดจังไดงานเฮาจังสิหลายต่อเนื่อง เฮาบ่ได้หากินอยู่ซำมื้อนี้ให้มันแล้วเด้ จังการแสดงคือกัน บางครั้งนี่เฮาสิไป เฮ็ดเล่นนี่บ่ได้เลยบางคนนี่ คันแม่นนิสัยเก่านี่คือ บ่ให้ขึ้นเวทีเลยเด้ อ่า
อันนี้ใส่ไปจากผู้หญิง
แต่ว่าอันนี้ตัดไปเลย ร้อยหนึ่งก็ยาใจได้อยู่เนาะพ่อเนาะแม่นบ่
มึงเลขไทยเลขไปซื้อเลขก่อนนะ
ในจมมาเมื่อยมาถอดแท้อะไรเด้อสูเอ้ย มันเป็นพลังลบ
ทีมงานเฮา แถวเลยแถวเลย ช่วยกันช่วยกัน
บ่ทันได้มาไงดิเสียงแบะไอ้ บ่ มีแต่พี่อาร์ตร้องผู้เดียวแม่นบ่เดี๋ยวนี้
อย่าปีดเยอะ
กรีดกราดติ
พอดีสวัสดี
เลยเบิร์ด
ขอบคุณค่ะ หนึ่งแปดแล้วพี่น้องหนึ่งแปดเลขไทยหนึ่งแปด
ซื้อไทยไฟไทยมั่นเลย
และนี่คือรางวัลน้ำใจนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่แตนที่บอสบอยมีน้ำใจให้กับทีมงานทุกๆคน ส่วนบอสบอยก็บอกว่าส่วนของบอสบอยเดี๋ยวรอช่วงสงกรานต์ก็จะมีรางวัลพิเศษแบบนี้ให้กับทุกๆคนอย่างแน่นอนนะครับ แฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาใต้คลิปได้นะครับ และนี่คือ การมาอัปเดตนะครับเมื่อวานของบอสบอยนะครับหมอลำใจเกินร้อยที่เล่นอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆคนนะครับ